สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับวงการกีฬาไทยของเรามาฝากกันดังเช่นเคย โดยที่ใน EP นี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานล่าสุดของนักตบสาวไทยรุ่นเล็กของเราในรายการชิงแชมป์โลกที่ประเทศฮังการีกับความคิดเห็นของแฟนลูกยางจากชาติเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างชาวอินโดนีเซียและก็ Vietnam หลังจากที่พวกเขาได้เห็นผลงานอันสุดเซอร์ไพรส์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยชุด U19 ที่สามารถพลิกสถานการณ์เอาชนะทีมชาติจีนได้ 3-2 เซต ทั้งที่ต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังไปก่อนถึง 0-2 เซต อันส่งผลให้ทีมชาติไทยของเราผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในรายการชิงแชมป์โลก ซึ่งจากชัยชนะแบบพลิกความคาดหมายของสาวไทยของเราในครั้งนี้ แฟนวอลเลย์บอลของทั้งสองชาติเขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่มุมมองของแฟนวอลเลย์บอลชาวอินโดนีเซียกันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของไทยเราด้วยความรู้สึกทึ่งว่า ดูไทยสิ การสร้างเจเนอเรชันใหม่ขึ้นมาเพื่อทดแทนของพวกเขานั้นยอดเยี่ยมมาก ถ้าอินโดนีเซียต้องการเอาชนะไทยนะหรือ มันคงเป็นได้แค่เพียงฝันหากเราไม่มีการ coaching เพื่อสร้างเจเนอเรชันใหม่กันแบบนี้ มันจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย ที่ไทยนั้นเป็นราชินีแห่งวอลเลย์บอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงศักยภาพของวอลเลย์บอลหญิงไทยต่อไปว่า หลังจากที่ได้ดู CNN Podcast เกี่ยวกับวอลเลย์บอล ฉันก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ที่ไทยสามารถเป็นอยู่อย่างที่พวกเขาเป็นอยู่ในตอนนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวในเชิงเปรียบเทียบถึงไทยเราพร้อมทั้งตัดพ้อถึงชาติของเขาด้วยว่า ไทยในรุ่นเยาวชนเนี่ยต่างตื่นตัวกันมากทั้งชายและหญิง พวกเขาได้มีการเข้าร่วมในรายการระดับนานาชาติกันอยู่บ่อยครั้ง ในขณะที่อินโดนีเซียล่ะ เมื่อไหร่จะเป็นอย่างนั้นได้บ้าง ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า เจเนอเรชันที่จะขึ้นมาทดแทนของไทยนั้นค่อนข้างเจ๋งเลย ในขณะที่ของอินโดนีเซียนั้นยังไม่มีข่าวคราวอะไรเลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์กึ่งตั้งคำถามว่า ผู้บริหารของสมาคมวอลเลย์บอลของอินโดนีเซียเนี่ย คุณไม่ต้องการมีทีมแบบนี้กันบ้างหรือ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงการพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ในแมตช์นี้อย่างยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยของเราว่า นี่มันเป็นการ comeback อย่างแท้จริง ผู้เล่นในรุ่นอายุนี้ยังไม่ค่อยคงเส้นคงวา สามารถร้อนแรงขึ้นมาได้ง่ายๆ และก็สามารถ drop ลงไปได้ง่ายๆเช่นกัน ไทยเจ๋งเลยที่สามารถไล่แซงจีนได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยความทึ่งด้วยว่า ไทยเนี่ยสามารถกลับมาจากตามหลัง 0-2 เซต แถมในเซตที่ 5 ก็กลับมาจากตาม 9-11 จนเป็น 15-12 ได้ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยความรู้สึกเซอร์ไพรส์หลังจากที่ทีมที่จบรอบแรกด้วยอันดับที่ 4 ของกลุ่มอย่างไทยเนี่ยสามารถล้มจีนที่จบรอบแรกด้วยการเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่มได้ว่า ว้าว จีนเป็นแชมป์กลุ่ม A เลยนะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงผลงานของไทยเราต่อไปด้วยว่า ทีมชาติไทยนั้นร้ายกาจถ้าในรุ่นอายุนี้ร้ายกาจอย่างนี้ แล้วเมื่อเขาเป็นรุ่นพี่ล่ะ มันจะเป็นอย่างไร ในขณะที่คนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนชาวอินโดที่เขาได้มาคอมเมนต์ชื่นชมสาวไทยของเราต่อไปอีกด้วยว่า ขอคารวะไทยเลย ด้วยรูปร่างที่ไม่ได้สูงเท่ากับจีน แต่พวกเขาสามารถที่จะเอาชนะได้ เกมการเล่นบอลที่เร็วของไทยมันสร้างความยากลำบากให้กับจีน หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่า พวกเขาจะสามารถไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ ส่วนหลังจากนี้เนี่ยจะไปที่มุมมองความรู้สึกของแฟนลูกยางชาว Vietnam ที่มีต่อชัยชนะของไทยเราในแมตช์นี้กันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ชื่นชมว่า ทีมชาติไทยชุด U19 นั้นเก่งมากเลย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปด้วยว่า ขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมไทย ตัวเซตและผู้เล่นเบอร์ 10 ของพวกเขามีศักยภาพที่ดีเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงความยอดเยี่ยมในชัยชนะของไทยเราในแมตช์นี้ว่า ไทยเนี่ยดูเตี้ยกว่าจีนอย่างมากเลย การเอาชนะจีนได้มันจึงน่าเกรงขามมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงศักยภาพของผู้เล่นดาวรุ่งของไทยชุดนี้ พร้อมทั้งกล่าวย้อนไปถึงเกมในแมตช์ที่แล้วที่ทำให้เขาได้รู้จักกับทีมชาติไทยชุดนี้ไว้นิดหนึ่งด้วยว่า ก่อนเล่น VNL 2023 เนี่ยมีหลายคนที่บอกว่าทีมชาติไทยจะต้องอ่อนแอลง เพราะมองไม่เห็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่จะขึ้นมาเป็นมรดกในรุ่นต่อไปเลย แต่เมื่อวันก่อนฉันเพิ่งจะเปิดเจอใน YouTube โดยบังเอิญว่าทีมชาติไทยชุด U19 สามารถเอาชนะแคนาดาได้ และมันก็น่าสนใจเลย เด็กไทยรุ่นนี้ตัวไม่สูงมาก แต่เล่นกันได้สม่ำเสมอ มือเซตของไทยก็ดีมากด้วย ไทยได้ลงทุนกันอย่างมาก เพื่อสร้างผู้เล่นมากมายที่มีศักยภาพ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงคุณภาพของผู้เล่นไทยชุดนี้ ที่เขามองว่าจะก้าวขึ้นไปเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคตด้วยว่า ทีมชาติไทยในรุ่นต่อไปเนี่ยคงจะยิ่งดุเดือดมากกว่าเดิมอีกนะ แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีแฟน Vietnam คนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์แย้งถึงศักยภาพของนักตบไทยชุดนี้ แม้จะสามารถล้มทีมชาติจีนได้ว่า ไม่หรอกไทยนั้นได้แค่อันดับที่ 4 มาจากในรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้น เพียงแต่นี่มันเป็นทีมชุด U19 ชุดที่ 2 ของจีน 6 ตัวหลักของพวกเขาถูกดันไปเล่นในชุด U21 ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า เด็กไทยรุ่นนี้ยังคงไม่ได้ดีเท่ากับรุ่นที่ขึ้นมาในปัจจุบัน เด็กเหล่านี้เล่นกันได้โอเค แต่ยังไม่เฉียบขาดเท่าชัชชุออนและพิมพิชยา ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มาโพสต์คลิปในช่วงท้ายเกมที่เขาได้มองว่ากรรมการตัดสินผิดพลาดจนเป็นคะแนนของไทยเราพร้อมกับข้อความที่ว่า ทีมไทยนั้นโกง แต่ภูมิใจกันมาก แต่ว่าจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีแฟนชาว Vietnam คนต่อมาที่ได้มาสวนกลับว่า เมื่อพวกเขาแพ้ คุณก็บอกกันว่าทีมของพวกเขานั้นแย่ แต่เมื่อพวกเขาชนะ ก็บอกว่าพวกเขานั้นโกงหรือเจอกับทีมชุด 2 3 4 5 6 7 นี่มันอะไรกันเนี่ย น่าตลกมาก ที่คนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ทีมหลักของจีนขึ้นไปเล่นในทีมชุด U21 แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ต้องชื่นชมการเล่นของทีมไทยที่สามารถเล่นกันได้ดีเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปถึง2ผู้เล่นไทยที่ทำผลงานได้โดดเด่นในแมตช์นี้ว่า กาญจนาและวริศลานั้นร้อนแรงแต่บอลแรกของทีมจีนเองก็แย่จริงๆและแมตช์นี้ทั้งสองฝ่ายก็ต่างทำผิดพลาดกันเยอะ แต่มันเป็นฝ่ายจีนที่ทำผิดพลาดมากกว่าในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปอีกด้วยว่ามันต้องตระหนักว่าทีมชาติจีนนั้นทำผิดพลาดเองกันเยอะมากหลายครั้งพวกเขาตีไม่ผ่านเน็ตในขณะที่ผู้เล่นไทยนั้นตีกันได้ดีมากแค่ตีผ่านเน็ตก็มีโอกาสที่จะเป็นคะแนนสูง ถ้าทีมชาติไทยชุด U21 จัดให้วริศลากาญจนาและก็สาวน้อยตัวเซตจากทีมชุดนี้ขึ้นไปเล่นชุด U21 มันจะต้องดีแน่ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาชื่นชมเซตเตอร์ไทยเราคนนี้ด้วยว่ามือเซตของไทยคนนี้นั้นเก่งมากอยู่ในทีมชาติรุ่นอายุ 19 ปีแต่ว่าการจ่ายบอลนั้นลื่นไหลเลยที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้แสดงมุมมองถึงเธอต่อไปอีกด้วยว่า เธอจะเป็นเจเนเรชันต่อไปของพรพันธ์ ส่วนแฟนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถามด้วยความข้องใจหลังจากที่ได้เห็นทีมชาติไทยของเราสร้างผลงานในเวทีโลกในรุ่นนี้ว่า แล้วทำไมทีมชาติเวียดนามชุด U19 ถึงไม่ได้มีการแข่งขันในรายการเยาวชนระดับประเทศกันบ้าง ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาตอบกลับว่า เพราะว่าเราไม่มีเงินจะไปเข้าร่วม มันจึงไม่มีทีมชาติชุด U19 ใน Vietnam ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปอีกด้วยว่า โดยทั่วไปแล้วถ้าเวียดนามต้องการที่จะเป็นได้อย่างไทยมันจะต้องมีเงินเพราะคุณต้องมีกระบวนการหลายระดับที่จะก้าวขึ้นไปได้ มันตระหนักได้ว่าทีมชุดใหญ่ของเวียดนามในปีนี้สามารถพิจารณาเป็นผู้เล่นยุคทองโดยเฉพาะ MB แต่ไทยนั้นมีเงินที่จะฝึกเด็กให้เก่งด้วยการส่งไปแข่งขันในระดับนานาชาติทีม U16 และ U19 ของพวกเขาได้ไปเล่นในระดับโลกในขณะที่ทีมเวียดนามยังอยู่กับรายการ VTV ครับ ฉันจึงหวังว่าสหพันธ์ของเราจะให้เด็กเยาวชนไปร่วมแข่งขันในรายการต่างๆเพิ่มกันมากขึ้น ลองคิดดูสิว่ารุ่นของ 4T จะเป็นอย่างไรถ้าได้รับการลงทุนมาในอดีต ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนชาวอินโดและก็เวียดนามหลังชัยชนะเหนือทีมชาติจีนของทัพสาวไทยชุด U19 ของเราในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ